ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง ไม้ครู หลวงปู่ภู วันอิน ยอดไม้ครูอันดับหนึ่งของประเทศไทย พระครูธรรมานุกูลหรือหลวงปู่ภู จนันทเกสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดอินทรวิหาร พระเกจิผู้มีชื่อเสียงโด่งดังรูปหนึ่งในยุคนั้น และยังเป็น ศิษย์เอกผู้ใกล้ชิด ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี ที่ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดวิชาและวิทยาคมต่างๆมากมาย วัตถุมงคลของท่านนอกเหนือจาก พระสมเด็จหลวงปู่ภูที่เป็นยอดนิยมและเป็นที่เสาะแสวงหาแล้ว ยังมีไม้ครูหลวงปู่ภู ที่ถือเป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังที่ได้รับการยอมรับและยกย่องจากนักสะสมเครื่องรางของขลัง ในยุคเก่าๆ ให้เป็นหนึ่งในชุดเก้าเครื่องรางมงคลคู่แผ่นดิน ดังบทกลต่อไปนี้ หมากดีที่วัดหนัง ท่าเบี้ยขังวัดนายโรง ครูคู่วัดอิน ส่วนมีดบินวัดหนองโพไม้ พิมพ์สมรวัดพวงมาลัย ข้างเหลือร้ายวัดตโนดหลวง ลาหู คู่วัดศรีสะ แหวนอัคระวัดหนองบัว ลูกแร่ที่วัดบางไผ่ ฤทธิ์เหลือร้ายหาใดปาน เก้าสิ่งล้วนเป็นมงคล ที่ทุกคน ควรค้นหา ติดกายยามญาตา ภัยมิกล้ามาแผ้วพาน ครับ แล้วนี่ก็เป็นบทคำกรนะครับ เกี่ยวกับ เก้าสิ่งอย่างที่ควรจัดหาไว้ ในการจัดสร้างตะกรุดไม้ครู หรือเรียกกันสั้นๆว่าไม้ครูของหลวงปู่ภูนั้น นับว่ายากมากๆ เรียกว่า ผู้ที่ผู้ที่มีบุญวาสนาเท่านั้น จึงจะสร้างได้สำเร็จ วัสดุที่ใช้สร้างก็สุดแสนจะหายาก ท่านต้องเดินธุดงค์เข้าไปในป่าลึก เพื่อจะหา ไม้ไผ่ และจะต้องเป็นไม้ไผ่สีสุกที่ถูกฟ้าผ่าล้ม ปลายชี้ขึ้นไปทางทิศตะวันออกเท่านั้น ถึงจะใช้ได้ตามตำราระบุว่า ไม้ไผ่ลำนี้เปรียบประหนึ่งไม้ยันพระวรกายของท่านท้าวเวสสุวรรณ จากนั้นภายในเจ็ดวันท่านต้องเฝ้ารอโขงช้าง ที่จะผ่านมาพบ แล้วกระโดดข้ามกอไม้ไผ่นั้นทั้งโขง นอกจากนี้ก่อนที่ท่านจะตัดไม้ไผ่ลำดังกล่าวได้ ท่านต้องทำพิธีพลีกรรมก่อนนั่นคือ การขอของจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดาเพื่อเพิ่มความเข้มขลังให้มากยิ่งขึ้น เมื่อได้ไม้ไผ่มาแล้วท่านจะนำมาลงอักขระ แล้วใช้เป็นไม้เท้ายันกายในยามที่เดินธุดงค์ ขณะที่ท่านเดินธุดงค์ เมื่อได้พบศพที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร ก็จะใช้ไม้เท้านี้จิ้มไปยันที่ศพ จนกว่าจะครบเจ็ดศพ ตลอดระยะเวลาในการเดินธุดงค์ของหลวงปู่ นานถึงสามสิบปี จากนั้น ท่านก็จะนำไม้เท้าอันนี้ มาผ่าเป็นแผ่นเล็กๆเรียกว่าตอก เตรียมไว้สำหรับลงพระนาม ที่ได้รับจากเบื้องบน ถ้าลูกศิษย์คนใดอยากได้ไม้ครูหลวงปู่ภูจะต้องขอท่านก่อนวันเสาร์ และท่านตอบ ตกลงทำให้แล้วผู้นั้น จะต้องจัดเครื่องไหว้ทำเป็นพิธี ซึ่งมีบายสีหัวหมูมะพร้าวอ่อน และอื่นๆตามแต่ที่หลวงปู่จะสั่ง แต่ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือ ไม้ไผ่ ที่เหลือ ข้อไว้หนึ่งข้อหรือไม้ที่เจาะรูซึ่งโดยส่วนใหญ่จะใช้ไม้พยุงไม้ขนุนหรือไม้ลักซ้อน เมื่อได้ของครบแล้ว ท่านก็จะทำพิธีลงพระนาม ในไม้ตอกที่ท่านเตรียมไว้ การทำพิธีลงพระนามหลวงปู่ภูจะมองขึ้นบนฟ้าครั้งละนานๆเคยมีลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดถามท่านว่า ทำไมหลวงปู่ต้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้าท่านตอบว่า รอพระนามจากเบื้องบน เมื่อได้พระนามจากเบื้องบนแล้ว ท่านก็จะทำการบรรจุ ลงพระนามเข้าไปในไม้ ที่เจาะเตรียมไว้ บางอันอาจจะบรรจุ กระดูกแร้งลงไปด้วย แล้วอุดด้วยชันโลงใต้ดิน ขี้สูตรดินลาบ ตอกด้วยไม้ลิ่ม ไม้ปิดเอาไว้ และลงอักขระทับอีกที ถือเป็นอันเสร็จพิธี นับว่าขั้นตอนการสร้างยากมากจริงๆนอกจากนี้ ตามตำรายังว่าไว้ว่า ประจุด้านเดียวเรียกไม้พ่อครู ประจุสองด้านเรียกนิ้วเพชรพระอิศวร หรือชี้ต้นตายชี้ปลายเป็น พุทธคุณของไม้ครูหลวงปู่ภูเรียกได้ว่าครอบจักรวาล สามารถใช้ป้องกันตัวเมื่อยามคับขัน ป้องกันโจรผู้ร้าย แก้คุณไสย ห่างไกลภูตผีปีศาจ เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ถือครอบครอง ประการสำคัญ ท่านจะกำชับนักหนาแก่ผู้ที่ได้รับไม้ครูของท่านว่า ห้ามเอาไปตีใครเด็ดขาด เพราะจะทำให้ผู้ถูกตี ถึงกับเสียจริตหรือเป็นบ้า รักษาไม่หายเลยทีเดียวครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของ Tee Review ที่มาเล่าเรื่องไม้ครูหลวงปู่ภูให้เพื่อนๆได้ฟัง สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกับคลิปต่อไปของ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ